สวัสดีครับ ผมกี้ครับจากบริษัทขอนแก่นคลังนานาธรรม วันนี้เรามาติดตั้งโปรเจคเตอร์และจอรับภาพที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ที่ KKNT ขอนแก่นคลังนานาธรรม เรามีโปรเจคเตอร์และจอรับภาพหลากหลายขนาด คุณภาพดี ราคาย่อมเยา สำหรับใช้ในห้องเรียนไปจนถึงห้องประชุม จอโปรเจคเตอร์จะแสดงภาพจากเครื่องฉายได้สมจริง คมชัด มีหลากหลายประเภทให้เลือกตามวัตถุประสงค์ในการใช้งาน พร้อมบริการติดตั้งให้คำปรึกษาจากช่างชำนาญการที่มากด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปี เพราะความพึงพอใจของท่านคือบริการของเรา สนใจสอบถามเพิ่มเติม โทร 043 466 000